สวัสดีครับ ชาวเกษตรวิชั่นและ ผู้ที่กำลังหลงทางเข้ามาชม คลิปวิดีโอของเกษตรวิชั่นตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแปลง ที่ผมจะทำการเกษตรนะครับ ซึ่ง ในคลิปก่อนๆของเกษตรวิชั่นเนี่ย ได้มีการถ่าย คลิปในแปลงที่ผมจะทำเนี่ยครับซึ่งปรากฏว่าณตอนนั้นเนี่ย มีต้นไม้ใบหญ้า ที่ไม่อันไม่พึงประสงค์เนี่ย ขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่สำหรับตอนนี้ ผมได้เปลี่ยนแปลง พื้นที่โดยการที่ว่าเอารถไถมาไถพื้นที่ ตอนนี้ หญ้าอะไรก็หายเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ พื้นที่จากวันก่อนที่เคย เขียวขจีไปด้วย ต้นไม้ใบหญ้าอันไม่พึงประสงค์ ท่วมหัวเลย ซึ่งตอนนี้ผมได้จัดการปรับเปลี่ยนพื้นที่ เอารถไถมาลง สองสาม เที่ยว ก็สภาพก็เห็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับผมก็ได้ จัดทำ แนว เพื่อปลูกต้นไม้ นี่นะครับ แนวปลูกต้นไม้ ซึ่ง ภาษาใต้ บ้านผมนะครับเขาเรียกว่า แนว ม็อบ ปลูกต้นไม้ นะครับ ซึ่งผมเนี่ย จะปลูกต้นโกโก้ และก็ผสมมาด้วยทุเรียน ซึ่งโกโก้นี้จะเป็นพืชหลักที่ผมใช้ในการ ปลูกณบริเวณแถวนี้นะครับ ส่วนทุเรียนนี่จะเป็นพืชรอง ส่วนแนวการปลูกของผมเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือเนี่ย ผมจะปลูก ต้นคู่นะครับ ผมจะปลูกโกโก้ต้นคู่ อ่าช่วง ช่วงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือระยะห่างหนึ่งเมตรนะครับ ต้นคู่หนึ่งเมตรนะครับระยะห่าง ส่วนตรงนี้ ระยะห่างอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสี่เมตรนะครับ ก็คือสี่เมตรแล้วมาคู่ คู่หนึ่งเมตรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอ่า จะขุดหลุมอีกครั้งหนึ่ง ขุดหลุมปลูกก็คง ต้องใช้เครื่องเจาะนะครับเพราะว่า อ่าผมขุดคนเดียวคงจะหนัก ผมจะใช้เครื่องเจาะดินนะครับเจาะดิน เจาะดินไปเรื่อยๆแล้วก็ วันนี้จะจะให้เพื่อนๆดูว่าการเจาะดินเป็นยังไง พอผมเจาะเป็นแนวเป็นแนวปั๊บเนี่ยต่อไปเนี่ยผมก็ จะทำการปลูกแต่ว่าวันนี้น่าจะปลูกไม่ทัน เดี๋ยววันนี้ผมจะ ทำการเจาะดิน ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูการขุดดินหรือว่าเจาะดินของผมนะครับซึ่งผมจะใช้ เครื่องเจาะดินตัวนี้เป็นตัวเจาะนะครับ ซึ่งผมจะไม่ใช้จอบขุดนะครับ มัน คิดว่า มันใช้เวลานานแล้วก็สิ้นเปลืองพลังงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ขุดไปลุยกันเลยนะครับ เหนื่อยใช้ได้เหมือนกันครับ ถึงขนาดใช้เครื่องเจาะดิน ก็ยังเหนื่อย เครื่องเจาะดินนี้นะครับ เป็นเครื่องเจาะที่มีกำลัง สีแรงนะครับสีแรง แล้วก็ดอกเจาะที่ผมใช้เจาะเนี่ย เป็นดอก แปดนิ้ว ผมเจาะลงไปความลึกก็ประมาณสัก หนึ่งฟุตนะครับ ไม่มาก ผมก็ไม่อยากจะ เจาะตาม สูตรที่เขาบอกว่าห้าสิบคูณห้าสิบ ขุดตามสูตรนั้นนะครับห้าสิบคูณห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยผม ผมไม่ได้ทำอย่างนั้น ผมเอาตามใจผมเลย สำหรับ หลุมที่ผมต้องเจาะนี้นะครับ ประมาณ เกือบ สองพัน หลุม วันนี้เทสก่อน ก็ได้ไปประมาณสัก สามสิบหลุม คงอีกหลายวัน เอาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ ชมคลิปกันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับเกษตรวิชั่นวันนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ